ณ บัดนี้ขอเชิญท่านสาธุชนสดับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระไพศาลวิสาโล แห่งวัดป่าสุคะโต
พวกเราทราบดีแล้วว่า พุทธศาสนานี่ ไม่มีความเชื่อเรื่อง พระผู้สร้างหรือพระเจ้า ไม่เหมือนศาสนาอื่นนะ ศาสนาอื่นมีความเชื่อเรื่องพระเจ้าผู้สร้างผู้ดลบันดาล ผู้ กำหนดหรือลิขิตชีวิตของผู้คนหรือว่าโลกทั้งโลกนี้ ยังมีคำพูดว่าพรหมลิขิตนะ พรหมลิขิตก็คือ การลิขิตนะของพระพรหม นะที่กำหนดนะชีวิตของเราทุกคน ถ้าเชื่อเรื่องพระผู้สร้างเนี่ย มันก็ต้องลงเอยด้วยการที่ ผู้คน วิงวอนร้องขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระผู้สร้าง ให้ดลบันดาล ความสุข บันดาลให้เกิดโชคเกิดลาภ หรือว่า ปลอดภัย ไร้อุปัทวะอันตราย แล้วก็นำไปสู่การเซ่นสรวง นะ เพื่อ ให้พระเจ้า โปรดปราน พระเจ้านี้อาจจะรวมถึงเทวดาด้วยนะ เซ่นสรวงไม่พอนะบางทีถึงกับ บูชายัญนะ เอาสัตว์มาฆ่า หรือเอามนุษย์มาสังเวย เพื่อให้ พระเจ้าโปรดปราน แล้วก็ดลบันดาลตามที่ตัวเองปรารถนา แต่พุทธศาสนาไม่มีแบบนั้นนะ เพราะ พุทธศาสนาเชื่อว่าเนี่ย คนเราเนี่ยจะเป็นไปอย่างไรเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การลิขิตของพรหม นะแต่อยู่ที่การกระทำของตน การกระทำเนี่ยเราเรียกว่ากรรมนะ ถ้าอยาก เจริญก้าวหน้านะก็ ต้องใช้กรรมหรือการกระทำของตนเองเป็นที่พึ่ง และเพราะกรรมเนี่ยนะ ถ้าเป็นกรรมไม่ดี มันก็พาตนตกต่ำได้ อย่างมีคำพูดว่าเนี่ย ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำนะสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว อันนี้ก็เป็นการสรุปนะ ถึง คุณค่าหรือความหมายของกรรม คือการกระทำ พุทธศาสนาเนี่ย จึงในเรื่องกรรมมากนะ มีอีกชื่อหนึ่งว่า กรรมวาทะหรือกรรมวาท วาทะหรือวาทก็คือคำสอน อันนี้ก็เป็นชื่อหนึ่งของพุทธศาสนา ซึ่งแตกต่างจาก ศาสนาอื่น อันนี้การกระทำเนี่ย นะสิ่งสำคัญที่มันจะ บันดาลให้ชีวิตของเราเป็นไปในทาง ที่พึงปรารถนาได้เนี่ย ลักษณะหนึ่งก็คือ ความเพียร การกระทำเนี่ยมันจะให้ผลได้ สิ่งสำคัญก็คือ การทำบ่อยๆนะ ความขยันหมั่นเพียร เพื่อสร้างเหตุสร้างปัจจัย ให้เป็นไปอย่างที่ต้องการ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนานี่ก็จะ เน้นนะ ความเพียรด้วย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเดียวกันนะกับเรื่องกรรม ถ้าให้ความสำคัญกับการกระทำ มันก็ต้องลงเอยด้วยความเพียรพยายาม นะ ความเพียรพยายามเนี่ยนะก็เป็น นะจุดเน้นสำคัญนะของพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน ก็เลยมีอีกชื่อหนึ่งว่า วิริยะวาทนะวิริยะวาท หรือวิริยะวาทะ พุทธศาสนานี่เรา ในเรื่องความเพียรมาก ถ้าอยากให้ตนเจริญก้าวหน้านะ หรืออยากจะให้ลูกหลาน คนรักนะเจริญงอกงามเนี่ยก็ต้อง ส่งเสริมความเพียร แต่ก็แปลกนะ คนไทยซึ่งเรียกตัวเป็นชาวพุทธ เวลาจะให้พรใครเช่นให้พรลูกหลาน ก็จะ ให้พรว่าขอให้โชคดีนะ ก็กลายเป็นว่าหวังพึ่งโชคนะ ถ้าต่างจาก คนญี่ปุ่นนะเวลาให้พรเนี่ย ลูก ไม่ว่าจะเป็นลูก ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ หรือเพื่อนเนี่ยเวลาทำอะไร หรือยังไม่ทันทำอะไรเลยตั้งใจจะทำเท่านั้นแหละเขาก็จะให้พรว่า กัมบัตเตะนะ ก็คือขอให้ เพียรพยายาม อย่าท้อถอย ถ้า พูดสำนวนสมัยใหม่ก็ว่าสู้ๆนะ เขาจะให้พรแบบนี้ อาจารย์คุยกับลูกศิษย์นะก่อนที่จะเลิกกันก็จะให้พรว่ากัมบัตเตะนะ ให้ขยัน ให้เพียรพยายาม ในพุทธศาสนานี่จะมีคำสอนเรื่องความเพียรพยายามมาก เรื่องแต่การ เพียรในการทำมาหากินเพียรในการหาทรัพย์ สิ่งที่เราประโยชน์ปัจจุบันเนี่ยนะ ก็คือการมีชีวิตที่ เจริญงอกงาม มีการงานที่มั่นคงเนี่ย อันนี้ต้องเริ่มต้นด้วยการ มีความขยันหมั่นเพียร สำหรับฆราวาสนี่ก็ต้องเพียรหาทรัพย์ แน่นอนนะการหาทรัพย์นั้นเนี่ยก็ต้องเพียรด้วยความชอบธรรม หรือหาทรัพย์ด้วยความชอบธรรมด้วย แต่ว่าเพียรหาทรัพย์อย่างเดียวไม่พอนะ ต้องรู้จักเพียรในการทำความดีด้วยนะ การหาทรัพย์ อันนี้มันก็เป็น ประโยชน์เบื้องต้นนะ ข้อประโยชน์นี้หมายถึง สิ่งที่ มีคุณค่าสิ่งที่นำมาซึ่งความสุข เรียกว่าความสุขทางโลกก็ได้ ความสุขความสำเร็จทางโลกนี่ก็เป็นที่ปรารถนาของคนอายุวันนะสุขะพละก็ดี ถ้าอยากได้ก็ต้องเพียร ทำด้วยตัวเอง แต่เพียรหาทรัพย์ยังไม่พอนะต้องเพียรในการทำความดี การทำความดีเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ นะประโยชน์ที่สูงขึ้นไป ถ้าเรียกว่าสัมปรายิกัตถะนะ ประโยชน์ปัจจุบันนี้เราทิฏฐธรรมิกัตถะ ประโยชน์เบื้องสูงหรือประโยชน์ที่เลย สิ่งที่เห็นด้วยตาเนี่ยเรียกว่าสัมปรายิกัตถะ ก็คือความดี เช่น เพียรในการ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่น รวมทั้งเพียร ในการฝึกตนด้วย ความเพียรในทางโลกนะมันเป็นเบื้องต้นนะ แต่ถ้าว่าไม่มีความเพียรในการฝึกตนแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้ คือกลายเป็นความเพียรในการปลนเปลือตนนะ อันนี้เป็นความเพียรที่ผิดนะ เป็น ว่ามิจฉาวายามะ เดี๋ยวนี้ก็มีผู้คนเพียรในการ ปลนเปลือตนเยอะนะ ขวนขวาย ในการ เที่ยวในการ หาสิ่งเสพ นะ ที่สนองกิเลสของตน ที่ไหนเขามีอาหารอร่อยก็ ไปกัน นะ ลำบากแค่ไหน ก็ไปหามานะไม่ยันไม่ท้อ หรือว่า ที่ไหนที่มันสนุกสนานก็ไปกัน พวกที่ติดเหล้าติดยาเนี่ยโอ้ รู้ว่าที่ไหนนี่เขามีขาย นะไกลแค่ไหนก็ไป อันนี้ว่าเพียรในทางที่ผิดนะ เป็นการเพียร เพื่อปลนเปลือตนซึ่งก็คือการเป็นความเพียรเพื่อปลนเปลือกิเลส และสุดท้ายมันก็กลายเป็น ความเพียรในการทำชั่วไป ขวนขวายในการปล้นการจี้ในการ ทุจริตนะโอ้พวกนี้ใช้ความเพียรมากเลยนะ พวกที่ปล้นธนาคารเนี่ยโอ้เขา มีความทั้งความเพียรทั้งความอดทนนะ แต่นั้นเพียรในทางที่ผิด นะที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าขาดการ ฝึกตน นะฝึกตนก็คือการฝึกกายวาจาฝึกใจ นะ เรียกเพียรในทางธรรมก็ได้ เพียรทางโลกนี่ไม่พอนะ มันดีแต่ไม่พอเพียรในการหาทรัพย์เพียรในการทำมาหากิน เพียรในการศึกษาหาความรู้ทางโลก รวมทั้งเพียรในการออกกำลังกาย พวกนี้ดี แต่ไม่พอนะ ต้องเพียรในทางธรรมด้วย ก็คือหมั่นทำความดี ความดีนี่ไม่ใช่ดีทางกายทางวาจาเดียวนะต้องดีทางใจด้วย ความเพียรในทางกายวาจาก็หมายถึงการมีศีลนะ ส่วนความเพียรในทางใจมันก็นำไปสู่การภาวนา ให้เกิดสมาธิให้เกิดปัญญา ให้คนเราเนี่ย ถ้าว่าถึงพร้อมด้วยความเพียรในทางโลกและความเพียรในทางธรรมนะ มันก็ทำให้ชีวิตเจริญงอกงาม แล้วก็สามารถที่จะยังประโยชน์ให้กับผู้คนได้ นี่เพียรทางธรรมคือการภาวนาเนี่ยนะ มันก็มีหลายวิธี นะก็เรียกว่าเป็นรูปแบบ ซึ่งส่วนใหญ่ก็อาศัยกายนี่แหละนะ เป็นเครื่องมือ เช่นเดินจงกรมเช่นสร้างจังหวะเช่นตามลมหายใจ เราก็ต้องหมั่นทำนะ เรียกว่าอาจจะต้องทำกันสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่ามาเข้าคอร์สอย่างเดียว อยู่ที่บ้านก็ทำ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไอ้การฝึกตนมันก็ ไม่เกิดผลอย่างที่ต้องการ คนที่เพียรในการภาวนานี่เราก็จะเห็นเขา ทุ่มเทนะกับการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการนั่ง ไม่ว่าจะเป็นการเดิน อย่างแล้วก็ตามเนี่ย สิ่งสำคัญ ที่ควรควบคู่ไปด้วยคือการ ดูแลจิตให้ดีด้วย